เมื่อเราได้รูปภาพจากเว็บไซต์แล้วหรือว่ารูปภาพ ที่มีภาพ background พื้นหลังเป็นสีขาวนะคะ หรือ เป็นภาพที่ไม่โปร่งใสนะคะ หรือเป็นรูปภาพที่ไม่ใช่ .png นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างรูปภาพที่เป็นโลโก้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะ ซึ่งโลโก้ .nru เนี่ย เมื่อเราทำการเซฟภาพนะคะ โดยการคลิกขวาแล้วก็ save Image As นะคะ จะเป็นไฟล์ .jpeg นะคะ .pn .jpg นะคะ เซฟเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเนี่ยเราจะลบพื้นหลัง background นะคะ ก็ วิธีแรกก็คือ ให้ไปที่ PowerPoint ค่ะ แล้ว insert รูปภาพ this device นะคะ ที่เราบันทึกไว้ในหน้า desktop เมื่อกี้นะคะ นำมาวางที่สไลด์ค่ะ จากนั้นนะคะจะมีเมนู Picture Format เพิ่มขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปที่คำว่า Remove Background คำว่า Remove Background ก็คือจะลบพื้นหลังออกจากรูปภาพนะคะ วิธีการก็คือเราสามารถที่จะ mark area to keep กับ mark area to remove หมายความว่า ถ้าพื้นที่ไหนที่เราต้องการจะเก็บไว้ให้คลิกที่ปุ่มแรกค่ะ แล้วใช้วิธีการลากดินสอ คุมเฉพาะรูปภาพนะคะที่เราต้องการจะเก็บไว้นะคะ ไม่ให้ สีชมพูมันคงเหลืออยู่นะคะ สีชมพูเนี่ยคือการ remove นะคะ remove ออกไป คือการ remove ออกไปนะคะ ค่ะ ก็เราก็จะได้พื้นที่ที่เราต้องการจะเก็บไว้แล้วนะคะ จากนั้นให้กดปุ่ม keep change keep change นะคะ ก็จะได้ไฟล์รูปภาพนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งให้คลิกขวา เราเลือก save as picture ค่ะ จากนั้นนะคะให้เปลี่ยน ประเภทเป็น .png นะคะ หรือ พี เอ็น จี Portable Network Graphic Format นะคะ ก็คือเราจะเซฟเป็น .png ค่ะ ภาพก็จะไม่มีพื้นหลัง นะคะ อันนี้ก็คืออีกวิธีหนึ่ง ถ้าถ้าอยากแต่งรูปภาพนะคะ ให้มีกรอบมีสีสันเนี่ย เราก็สามารถคลิกที่ Picture Format นะคะ ก็จะมีภาพนูนออกมานะคะ หรือเราก็จะใส่เอฟเฟกต์ให้มันเป็นแบบสามมิตินะคะ แบบสามมิติแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ หันข้าง หันซ้าย หันขวาเนาะ ค่ะ วิธีการนี้ก็คือเป็นการใส่กรอบรูปนะคะ หรือจะใส่ เอ่อ Picture Effect ให้กับรูปภาพนะคะ หรือจะใส่ความสว่างเพิ่มขึ้นให้กับรูปภาพนะคะ แล้วก็เลือกที่ Collection ได้นะคะ อย่างถ้าเรามีลายเซ็นที่ลายเซ็นสแกนมานะคะ เราก็ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ ก็คือลบ remove background ออกไปนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการ collection ค่ะ เลือกลายเซ็นที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ที่ไม่มีพื้นหลังนะคะ หรือจะเลือกแบบ color ที่เป็น color ขาวดำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ รูปภาพถ้าจะทำให้เป็น transparency นะคะ ก็คือจะให้มองเห็นไม่เต็มร้อยนะคะ ก็สักแปดสิบก็จะมองเห็นแบบเป็นลางๆแบบเนี้ย เอาไว้ใส่ข้างหลัง background สไลด์แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็จะมีการ remove background บนเว็บไซต์ค่ะ นักศึกษาก็ไป search หาคำว่า remove บี จี นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะปรากฏเว็บไซต์ขึ้นมาหนึ่งเว็บนะคะ ชื่อว่า remove dot bg ก็คลิกเข้าไปค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะอัปโหลด image นะคะ ภาพที่เรามีพื้นหลังนะคะ พออัปโหลดเข้ามาบนเว็บเนี่ยนะคะ มันก็จะลบให้แบบอัตโนมัติเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็คลิกปุ่มดาวน์โหลดนะคะ จะมีสองแบบก็คือดาวน์โหลดแบบปกติกับแบบดาวน์โหลด เอช ดี ก็คือความละเอียดมันก็จะชัดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ฟรีค่ะ ก็คลิกดาวน์โหลดขึ้นมา มันก็จะเป็น ดอท พี เอ็น จี เหมือนกันนะคะ เปิดขึ้นมาก็จะได้ไฟล์รูปภาพที่ไม่มีพื้นหลังค่ะ แต่ว่าเราก็เช็คดูหน่อยนะคะว่ามันตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการ วิธีการ ในการ ใช้รูปภาพ เพื่อที่จะตกแต่งรูปภาพไม่ให้มีพื้นหลัง background นะคะ คือการลบ background ด้านหลังออกไปก็จะได้ภาพที่เป็น ดอท พี เอ็น จี